สว <undred> ัสด네ีครับผมโยชิอีกุลเกรซนะคุณบชมก่าช่อยทีวีกับเกมเดฟอ o r t สอนะฮะ อีแม่คอล็อกเลยหมดฟไฟไฟเซ็กซ์เซ็กซ์เซ็กซ์ิ ite, so ่งติดอ่าไม่ได้เป็นไม่ได้ผมไม่ได้เปิดเพลงมาทั้งสิ้นนะเป็นเพลงในเกมนะฮะผมรู้เลยเปลี่ยนไฟเพลงมานะก็รู้สึกมันเงี้ยปั่นพอโอเคเลสซิงเกันพะเยอาดาแรกเลยฮะแลนด์เป็นเอริสนะงั้นอเคเรามาเริ่มควบซิ่งกันได้เลย โอ้โเอ็นเดฟไฟไฟไฟซุกซุกเกอร์มันนะอยากจะเปลี่ยนเพลงงั้นรู้สึกเริ่มเกลียดสลิมนอตขึ้นทุกทีทุกทีแล้วนะฮะแม่งเอ้ยเพื่อนแมกกโพสย์อยู่ได้มึงฟังเพลงอื่นมั้งก็ได้อ่ะแต่แต่แต่ก้อนฟรอสอะแต่ก้อนฟออะกจดเจ็ดเซเว่นโฟอะเออหัดฟังบ้างเม่เล็กคิงพาอย่างเงี้ยเพนดูร่าอย่างเงี้ยเออฟังบ้างหัดฟังบ้าง Own, oh God. Hey, come hey. okay. back! Come back! Come back! Oh, he ain't coming back. That chopper looks like he's heading to the evac center. Come on, Okay, a... a... we, were, we were,

เตกอกท่านไข่แตกโอ้โหเอันเจอกรสนเชสเปรยพับไข่โอเคเราจะเดินไปอาติดเฮ้ยชี้เสียวเฮ้ยยย้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮกระเาะเเยาเย Like I you mean, I'm here. reloading am sorry, Reloading! I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm I'm charge, charge! Reloading! man, A jar is no place for bodily functions.

ตัวพายบ้า Come on, come on, baby. Holy shit! This is some sort of nightmare, goddamn zombie apocalypse and shit. Shit, yeah, shit, yeah, shit, shit. What the hell are we gonna do? Settle down, son. You're gonna be okay. What are gonna be? Ellis. My name's Ellis. Hey, I'm a you, you. guy. I'm a big guy. I'm a big guy. I'm a big guy. I'm we're guy. I'm a big guy.

นี่นี่ฮะนี่นามไปแล้วนะฮะนี่ฮะมาแล้วฮิฮิมันอตไปแล้ว Talk oh, yeah. I'd be welcome in committee when these doors open you ready Do eh? guys. Come on. Reloading.